คุณเคยค้นหาโรงแรมในอินเทอร์เน็ตไหม และคุณเคยสังเกตไหมว่าราคาในแต่ละเว็บนั้นไม่เท่ากัน ทั้งๆที่ห้องก็เหมือนกันเดะให้ Trivago เทียบราคาโรงแรมจาก สองร้อยห้าสิบ เว็บไซต์ทั่วโลกแทนคุณ ดาวน์โหลด Trivago App หรือคลิกไปที่ Trivago ใส่สถานที่ เลือกวันเช็คอินเช็คเอาท์ กดค้นหา Trivago จะแสดงราคาทั้งหมดของห้องพักแบบเดียวกันเดะให้คุณ จึงมั่นใจได้ว่า คุณจะเจอโรงแรมในฝันในราคาที่ดีที่สุด โรงแรม
เราก็จะพาไปดู
Trivago
channel ใหม่ขอตัดคลิปด้วย กลับมากันต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวผมเป็นช่อง เฮ้ยใครคนเหมือนคนดังเลยอะ ใช่ไหมใช่คนดัง คนที่เขาชอบสอนนี่ เฮ้ยนายตลก
นี่ก็คือช่องใหม่ของออมนะครับ
คนดังนี่ว่า
นี่ก็เพิ่งสร้างสดๆร้อนๆเลยนะครับ
เฮ้ยนายตลก คนดังนี่ว่า โอ้คนนี้คนนั้นที่เขาชอบสอนโปเก เฮ้ยนายตลก คนดังนี่ว่า โอ้คนนี้คนนั้นที่เขาชอบสอนโปเก
นี่ก็คือช่องใหม่
ตลก
เราก็ยังไม่ได้อัดคลิป
นะครับนี่นะครับรหัสนะครับ
ลงวิดีโอนะครับ
อยู่ด้านล่างครับเล่นกันนะสำหรับใครที่เล่นกับผมนะครับรหัสอยู่ด้านล่างนะ ถ้าใครจะเล่นก็มาเล่นเลย นะครับแอดมินนะครับพี่ขอเป็นแอดมินแอดมิน นะครับร้อยห้าสิบทูนะ ถ้าอยากเป็นแอดมินร้อยห้าสิบทูนะ แอดมินช่องครับ ถ้าอยากแอดมินช่องนะครับสำหรับใครที่สนับสนุนผมนะผมจะเอาขึ้นคลิปนะ
อืมอืม
จะเอาขึ้นคลิปช่องหลักครับช่องหลักผมมีหนึ่งผู้ติดตามนะตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบครับกว่านะ
นี่ก็คือช่องใหม่นะ
สำหรับใคร
ผมก็ดู live stream ของคนอื่นขอจบคลิปเพียงกันเท่านี้นะครับ
สนับสนุนให้ขึ้นช่องนั้นเลยครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย